ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อการเจริญเติบโตของช่อง มันเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับว่าไม่ว่าจะโลกอนิเมะหรือว่า ในโลกจริงของเราเนี่ย ก็จะมีคุณพ่อยอดแย่ อยู่เสมอ ไม่ว่าจะที่ไหนก็ช่างนะฮะ ก็คือมันเป็นเรื่องปกตินั่นแหละ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้พร้อมจะเป็นพ่อคนนะฮะ เราเองก็มีพ่อเมื่อพร้อมก็แล้วกัน ทีนี้ในสำหรับทางด้านของอนิเมะนะฮะ ถ้าหากจะให้ยกตัวอย่างคุณพ่อยอดแย่เนี่ย ผมก็คิดออกรายหนึ่งที่แบบว่ามันค่อนข้างที่จะ <laughs> เป็นมีมดังอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะฮะ นั่นก็คือโชทักเกอร์จากแขนกลคนแปรธาตุนะฮะ ที่มาพร้อมวลีเด็ดก็คือฉันละเกลียดเด็กเซนส์ดีอย่างเธอจริงๆสำหรับเขาทำอะไรเนี่ยผมว่าคนส่วนใหญ่ก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้ผมก็ขอไม่พูดแล้วกัน ลองไปติดตามดูกันเอาเอง หรือว่าจะรอจนกระทั่งผมทำคอนเทนต์แขนกลก็ได้นะ เพราะว่านี่ก็เป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ผมชอบอยู่เหมือนกัน แต่ผมจะเก็บไว้ทำช่วงหลังๆไง ช่วงนี้ก็ขอทำอย่างอื่นไปก่อนแล้วกัน และถ้าหากเรายังพูดถึงคุณพ่อประเภทนี้นะฮะ ซงโกคูเนี่ยก็ถูกจัดให้อยู่ในหมวดคุณพ่อยอดแย่เช่นกัน แม้ว่าถ้าหากว่าเราเอาลองเอาไปเทียบกับโชเนี่ย โกคูเนี่ยคือพ่อพระเลยนะฮะ คือดีกว่ามาก คือโกคูเอาจริงๆนะตามตามความรู้สึกผมนะ เขาไม่ใช่คุณพ่อที่ไม่ดีไม่ได้วิปริตนะฮะ แต่เขาแค่ขาดความเป็นพ่อค่อนข้างที่จะเยอะ เออ ก็คือแบบมีความเป็นพ่อคนน้อย ซึ่งเรื่องนี้มันจริงหรือเปล่า วันนี้เราจะมาคุยกันนะฮะ จากการวิเคราะห์พอสังเขปก็พอ มาเรามาคุยกันดีกว่า วันนี้ผม Slam Underz จะพาทุกคนมาคุยกันเรื่องว่าโกคูเนี่ย ใช่ คุณพ่อในอดมคติ ขอย้ำว่าอดมคติจริงหรือเปล่านะฮะ ไม่ใช่อุดมคตินะฮะ โอเค ทีนี้ถ้าหากจะให้พูดกันตามตรงหลังจากที่เราดูซีรีส์ Dragon Ball มาอย่างยาวนานมาก โกคูเนี่ย เป็นคนที่รักลูกนะฮะ รักลูกแล้วก็ครอบครัวของเขาจริงๆ อันนี้คือไม่มีข้อกังขาอยู่แล้วฮะ เขาห่วงใยแล้วก็พร้อมที่จะเข้าปกป้อง แล้วปัญหามันอยู่ตรงไหนอ่ะ เออ แล้วทำไม ทำไมเขาถึงถูกหลายๆคนมองว่าเป็นคุณคุณพ่อยอดแย่ไปได้ คำตอบมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายอยู่นั่นก็คือวิธีการเลี้ยงดูลูก แล้วก็นิสัยของเขาเองนั่นแหละฮะที่เป็นปัญหา ถ้าหากจะเปรียบนะฮะโกคูเนี่ยเขาเป็นคุณพ่อที่ใจดีมากนะ คือเอาเอาง่ายๆอ่ะเขาเป็นคนใจดีเลยแหละ แต่ขาดการเอาใจใส่ลูกเป็นอย่างมากนะฮะ จึงทำให้เขาไม่สามารถที่จะเข้าใจโกฮังได้อย่างถ่องแท้เหมือนกับคุณพ่อทูลหัวตัวเขียวเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นนะฮะแม้จะอยู่ในห้องกาลเวลากันนานเป็นปีเลยนะ ซึ่งอยู่ด้วยกันสองต่อสองนานเป็นปีเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าถ้าหาก เป็นแบบคู่แบบหญิงสาวกับชายหนุ่มเนี่ย ผมว่าเป็นแฟนกันออกมาแต่งงานกันได้เลยอ่ะคงจะเข้าใจกันในระดับหนึ่งแล้วแหละ แต่โกคูเนี่ยนอกจากฝึกซ้อมแบบเอาตายและเอาตายแบบเตะก้านคอลูกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโกคูเนี่ยไม่ได้เข้าใจนิสัยของโกฮังอย่างถ่องแท้จริงๆนะฮะคือแบบคงจะไม่เคยถามเลยว่าโกฮังเนี่ย ชอบอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือแบบว่าไม่เคยถามสารทุกข์สุขดิบไม่เคยที่จะศึกษาลูกเลยคือเข้าใจว่าเป็นห่วงแล้วก็รักนะฮะแต่มันแบบว่ามันตื้นเขินเกินไปหน่อยในความคิดของผมนะฮะถึงขนาดที่แบบว่าโกคูเนี่ยยอมพนันว่าโกฮังจะโกรธ และก็ชนะเซลได้ โดยที่เขามองข้ามจุดสำคัญ จนพิกโกโลต้องเตือนเลยนะฮะว่าโกฮังเขาไม่ได้บ้าการต่อสู้เหมือนเองเว้ยเออและนายเนี่ยเคยคุยกับเขาบ้างหรือเปล่าว่าเขาต้องการแบบนี้บ้างไหมเคยปรึกษาลูกก่อนหรือเปล่าว่าจะทำแบบนี้นะนายรู้บ้างหรือเปล่าว่าตอนนี้ในใจโกฮังเขาคิดอะไรอยู่เขาอาจจะคิดว่าทำไมพ่อถึงไม่มาช่วยทั้งที่เขาโดนเซลล์กอดรัดฟัดเหวี่ยงขนาดนี้หรือว่าพ่อเนี่ยสนการต่อสู้มากกว่าชีวิตของตัวของโกฮังเองถึงโกฮังจะแกร่งแค่ไหนนะฮะแต่เขายังเป็นเด็กเท่านั้นนะเออเด็กอายุสิบนิดๆเองสิบเอ็ด สิบสองเงี้ยแล้วพิกโกโลก็ยังเป็นคนเดียวที่คิดจะเสี่ยงชีวิตเข้าไปช่วยโกฮังก่อนใครด้วยซ้ำนะฮะซึ่งตรงจุดจุดนี้นี่แหละที่ทำให้อ่ามันมีมังงะ fan-made เนี่ยเล่นกับประเด็นนี้ด้วยที่ว่าถ้าหากโกฮังไม่โกรธเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็คือสมมติว่าอ่า ตอนที่มิสเตอร์ซาตานเนี่ยโยนหมายเลขสิบหกเข้าไปนะแล้วเซลล์เหยียบหัวเนี่ยก็คือถ้าตามไทม์ไลน์หลักก็คือแบบ official ก็คือโกฮังโกรธแตกเป็นซุปสองโอเคแต่มันก็จะมีอีกแนวคิดหนึ่งนะครับว่าถ้าโกฮังไม่โกรธล่ะ แล้วโกฮังบอกฉันเป็นแค่เด็กนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเล่นกับประเด็นที่พิกโกโลพูดว่าเออมันเป็นเรื่องจริงนะกลายเป็นว่าเซลล์โมโหฮะโกฮังไม่โกรธแล้วทำเซลล์เสียเวลาก็เลยฆ่าโกฮังทิ้งสุดท้ายโกคูคิดผิดครับเพราะว่าไม่เคยคิดที่จะเอาใจใส่ลูกเข้าทำความเข้าใจลูกมาก่อนว่าจริงๆแล้วลูกเนี่ยเป็นคนนิสัยต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออพิกโกโลที่เป็นคนนอกเขายังรู้แล้วตัวเองเป็นพ่อแท้ๆแต่ไม่รู้ นี่แหละฮะและสุดท้ายในไอ้ time แบบ fan-made อันนั้นนะฮะคนที่เป็นซูเปอร์ไซย่าสองและปราบเซลล์ก็กลายเป็นโกคูซะเองเพราะว่าจากการตายของโกฮังนะฮะคือสำนึกผิดไงถ้าหากแบบว่าเอาใจใส่ลูกกว่านี้ก็คงจะไม่ต้องให้ลูกชายตายเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนิสัยชอบทิ้งขี้อ่ะอันนี้ผมเล่าไปเยอะแล้วในส่วนของคอนเทนต์ของโกฮังนะฮะโกคูเนี่ยเป็นคนที่มีเมตตามากจนเกินไปนะฮะคือแบบมักจะไว้ชีวิตศัตรูร้ายนะฮะก็คือถ้าหากมีทางรอดไว้ให้ได้โกคูจะหยิบยื่นให้เสมอเลยแต่การทำแบบนี้มันนำมาซึ่งความซวยสู่ตนเองและก็คนรอบข้างด้วยยกตัวอย่างเช่นตอนลาดิชนะฮะถ้าหากไม่ใช่เพราะว่าใจอ่อนไปปล่อยหางอ่ะพิกโกโลก็คงใช้มาคังโคซัมโปยิงลาดิชตายไปคนเดียวแล้วนะฮะเออก็คงจะไม่จำเป็นต้องตายไปด้วยแต่ที่ผมคิดว่า มันก็แบบว่าเขาเรียกว่ายังไงดีล่ะมันอาจจะมาจากแนวคิดที่ว่าโกคูเนี่ยเป็นคนคิดว่าคนเราเปลี่ยนได้เสมอนะฮะก็คืออารมณ์ประมาณว่าเออเคยไว้ชีวิตพิกโกโลพิกโกโลก็เป็นคนดีนะไว้ชีวิตเบจิต้าเบจิต้าก็เป็นคนดีก็เลยแบบอยากจะไว้ชีวิตทุกคนให้แบบมีโอกาสกลับตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยผมเข้าใจอยู่ผมเข้าใจอยู่แต่ว่าคือต้องเข้าใจนะว่ามันมีหลายรอบมากที่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นตอนโมโร่เนี่ยเอาถั่วเซียนเนี่ยไปประเคนให้ฮะ วุ่นเลยถ้าหากไม่ใช่แบบว่าตอนนั้นน่ะรีบปราบโมโร่เนี่ยก็คงจะไม่วุ่นมากกว่านั้นแน่นอนนะฮะไอ้ไอ้ฉากให้ถั่วเซียนเนี่ยมันคือมันมีมาตั้งแต่เซลล์แล้วนะโยนถั่วเซียนให้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วทุกครั้งที่โกคูขอถั่วเซียนเนี่ยถ้าผมเป็นคูริลินเนี่ยหรือว่าเป็นคนที่พกถั่วเนี่ยผมจะไม่ให้แน่ๆเพราะทุกครั้งที่ให้เนี่ยเรื่องเร็วๆมันเกิดขึ้นตลอดแหละเออ เรียกได้ว่าก็นั่นแหละแต่ก็มีคนนึงที่แบบว่าเกือบจะเปลี่ยนแบบไปในทางที่ดีขึ้นหน่อยๆละอย่างฟรีเซอร์เนี้ยนะฮะก็คือลดความบ้าคลั่งแล้วก็ความแค้นลงอยู่ จากตอนแรกเนี่ยอยากจะได้ Dragon Ball เนี่ย <laughs> มาขอพรให้เป็นอมตะนะฮะแต่พอรู้ซึ้งถึงคำว่าต่อให้เป็นอมตะแต่ถ้าหากขยับไม่ได้มันก็เท่านั้นนะฮะก็เลยเปลี่ยนมาเป็นขอสูงเพิ่มขึ้น ปีละห้าเซนนะมันจะได้เป็นธรรมชาติ <laughs> เป็นความคิดที่แบบว่าจากฟรีเซอร์ที่แบบเป็นคนโหดๆนะฮะกลายเป็นคนแบบโอ้โห The Movie โบลี่นี่คือแบบเป็นฟรีเซอร์ติงตองอะฮะเป็นกระสอบทรายชั่วโมงหนึ่งอะ <laughs> ก็ตามนั้นแหละฮะ และก็นั่นแหละเอาจริงๆนะฮะเราอาจจะโทษโกคูในเรื่องทิ้งขี้หรือความเมตตาจนเกินไปไม่ได้ นั่นก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือตอนที่ปู่โกฮังเนี่ยเก็บ โกคูมาเลี้ยงเนี่ย คือตอนแรกอ่ะนิสัยโกคูก็ไม่ได้เป็นเด็กเรียบร้อยนะฮะก็เป็นเด็กดื้อรั้นแล้วก็อาละวาดแต่จนกระทั่งแบบ ตกหัวกระแทกอะฮะ พอหัวกระแทกเสร็จถึงกลายเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายอารมณ์ประมาณว่าถ้าหากว่าหัวไม่ตกกระแทกนะฮะอันนี้ก็คือผมเดาว่านิสัยอาจจะไม่ค่อยต่างจากลาดิชหรือแม้กระทั่งบาดักสักเท่าไหร่นะฮะแต่พอหัวกระแทกเนี่ยกลับไปได้ทั้งแม่แทนนั่นก็คือกินเออได้ได้ทั้งแม่แทนนะฮะ ก็เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องโทษอุบัติเหตุด้วยที่ทำให้โกคูเขาเป็นแบบนั้นนะฮะเออต้องเข้าใจนะฮะก็ต้องเข้าใจโอเคทีนี้มาอีกประเด็นหนึ่งไม่ค่อยทำการทำงานอันนี้ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีต่อครอบครัวแล้วก็ลูกๆเลยด้วยซ้ำนะฮะเอาจริงๆเนี่ยจีจี้กับพ่อตาปีศาจวัวเนี่ยถือว่ารวยไม่เบานะถ้าหากใครรู้ตั้งแต่ช่วงต้นก็คือมีทรัพย์สมบัติในไอ้วังที่มันโดนไฟคอกอ่ะคือถ้าเป็นในมังงะดับรอบเดียวก็จบแต่ถ้าเป็นในอนิเมะจะต้องดับสองรอบนะฮะถ้าหากผมจำไม่ผิดตอนแรกผู้เฒ่าเต่ามาดับให้ด้วยคลื่นเต่าเออแต่มันเป่าทุกอย่างจนวอดวายแต่ในเมะเนี่ยมันมีฟิลเตอร์ตรงที่ว่ามันต้องลงไปนรกอ่ะไปเจอปู่โกฮังด้วยเพื่อที่จะดับจากภายในนั้นน่ะโอเคผมขอไม่ค่อยเล่ารายละเอียดแล้วกันเพราะว่าเราไม่ได้มาคุยกันเรื่องในเนื้อเรื่องนะฮะ ทีนี้ พอแบบว่าจีจี้กับพ่อตาปีศาจวัวเนี่ยค่อนข้างรวยก็จริงนะฮะช่วงต้นเนี่ยโกคูคงไม่จำเป็นต้องทำงานอะไรแหละแต่ด้วยการกินแบบโคตรล้างผลาญนะฮะคงจะเข้าใจนะฮะว่าชาวไซย่าเนี่ยมันกินเยอะขนาดไหนคือกินจนแบบทรัพย์สินแทบไม่เหลือนะฮะ <laughs> คิดไปคิดมาเป็นแบงนาชมัดญาติเลยเกาะเมียกินเนี่ยคือแบบ กว่าที่แบบว่าจะไปหางานทำได้เนี่ยก็ปาไปพ้นช่วงบูแล้วนะฮะเพราะว่าเพิ่งฟื้นกลับมาไงเพราะว่าตายไปช่วงหนึ่งในช่วงเซลล์นะแถมพอฟื้นกลับมาไปเป็นชาวนาเนี่ยก็แบบทำบ้างอู้บ้างหาโอกาสฝึกวิชาเงี้ยซึ่งเอาจริงๆแล้วนะฮะด้วยทักษะพลังขนาดนี้เนี่ยมันสามารถหารายได้อย่างอื่นได้สูงกว่านี้มากเลยนะฮะยกตัวอย่างเช่นความสามารถเคลื่อนย้ายข้ามมิติเนี่ยเปิดบริษัทส่ง Delivery เนี่ย ในพริบตายังได้เลยนะฮะก็คือถึงมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าวิชาเคลื่อนย้ายข้ามมิติเนี่ยมันจะวาร์ปได้ก็ต่อเมื่อเป็นสถานที่ที่รู้จักอ่าโอเคแล้วก็มี คลื่นพลังของคนที่เรารู้จักอยู่ที่นั่นก็คือเรารู้จักเรา warp ไปหาคนคนนั้นได้อ่าเราจับพลังถึงแล้วก็ไปได้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากโกคูเนี่ยบินสำรวจรอบโลกแบบเออจุดนี้ตูจะ warp มาส่งของอะไรอย่างเงี้ยนะโหส่ง เดลิเวอรี่เนี่ยดังผมบอกเลยรวยรวยกว่าเป็น farmer ซะอีกนี่ผมชี้ทางรวยให้เลยนะฮะเออคือแบบมันไม่จำเป็นต้องแบบว่าขยันทำงานขนาดนั้นก็ได้แต่ก็แบบหารายได้เข้าครอบครัวบ้างไม่ใช่แบบปล่อยให้แบบลูกชายอย่างโกฮังเนี่ยที่เป็นนักวิชาการเนี่ยแบกครอบครัวนะฮะยังดีนะได้แต่งกับบีเดลว่าเออพ่อเป็นมิสเตอร์ซาตานเขารวยไงเขารวยก็เลยแบบได้บารมีจากทางฝั่งเมียมาบ้างนะฮะและก็ถือว่าบุญเก่าหล่นทับด้วยเนื่องจากว่าเคยช่วยโลกไว้กับมิสเตอร์ซาตานมิสเตอร์ซาตานก็เลยมาแบ่งเงินให้หนึ่งร้อยล้านเซนีเพื่อที่จะเอาไว้เป็นค่าเล่าเรียนให้กับโกเทนแล้วก็เป็นข้ออ้างที่จะไม่จำเป็นต้องเป็น farmer ละสามารถกลับออกไปฝึกได้ก็ถือว่าบุญเก่าที่เคยทำไว้หล่นทับอยู่ ทีนี้อีกข้อหนึ่ง แล้วก็น่าจะเป็นข้อที่เรียกได้ว่าไม่รู้จะเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายนะ ขายเมียเพื่อนแล้วก็เมียลูกกิน <laughs> ฟังไม่ผิดฮะอันนี้มันเกิดขึ้นจริงย้อนกลับไปตอนที่ท่านไคโอชินเนี่ยสิบห้ารุ่นก่อนเพิ่งออกมาจากดาบแซดนะฮะเพื่อที่จะมา buff พลังให้โกฮังไปสู้กับบูเงี้ยแต่เนื่องจากว่าโกคูเนี่ยดันทะลึ่งยิงกระสุนพลังงานอัดหน้าแกเข้าไปแกเลยงอนไงโกคูเลยก็แบบเออต้องหาทางงอนะก็เลยเสนอตอนแรกว่าจะเอาแบบพวกหนังสือโป๊อะไรมาให้แต่ว่าบอกจะดูทำไมมีตาทิพย์อะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งแบบงั้นก็แบบจับของจริงดีไหมเออยื่นข้อเสนอเลยเมียลูกฮะเอาบีเดลไปแบบขอโกฮังฝากไปบอกบีเดลด้วยนะว่าเสร็จศึกเนี้ยว่าให้คุณปู่เขาแตะอ่างซะหน่อยโอ้โกฮังเนี่ยปรี๊ดแตกเลยฮะเฮ้ยบอก ให้เมียเมียลูกตัวเองเนี่ยไปเป็นเครื่องสังเวยแถมให้ตูไปเป็นคนไปบอกเองอีกโดนบีเดลฆ่าตายแน่นอนฮะโกฮังเนี่ยคือโคตรโกรธเลยก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนแผนงั้นถ้าหากเมียลูกไม่ได้ฮะเมียเพื่อนก็ได้ป่ะเปลี่ยนเป็นบลูมาแทนฮะเสนอบลูมาซึ่งก็ตกลงโดยที่ไม่ถามเบจิต้าเลยตอนนั้นเบจิต้ายังไม่รู้เรื่องฮะพอแบบภายหลังเนี่ยความแตกเบจิต้านี่คือโบยใหญ่เลยมึงขายเมียกูก็เหรอเออแล้วทำไมไม่ขายเมียตัวเองวะเออเสนอจีจี้ไปเงี้ย <laughs> นี่คือนิสัยของโกคูฮะคือผมเข้าใจว่าเอาจริงๆอ่ะก็คือมันจำเป็นต้องบูชายันเออมันต้องสังเวยหญิงสาวเพื่อแลกกับโอกาสที่จะกู้โลก แต่ประเด็นก็คือแล้วทำไมต้องเอาเมียลูกกับเมียเพื่อนวะเออเอาเมียตัวเองไปสังเวยดิยังมีข้ออ้างนะว่าก็หล่อนไม่บึ๊บบับแล้ว <laughs> ไม่บึ๊บบับแล้วจะทำไมก็เองเป็นคนเสนอเองขนาดแบบว่าเคยไปหาผู้หญิงให้กับผู้เฒ่าเต่าในช่วงต้นเรื่องก็ยังเคยทำเลยทำไมแค่นี้ไม่มีปัญญาเหรอเออต้องเอาเมียเพื่อนกับเมียลูกอะคือนิสัยเสียมากเอาล่ะก็จะประมาณนั้นแหละฮะถ้าจะลองสังเขปกันดูพอสรุปได้แล้วนะฮะถ้าหากใครก็ตามฟังผมมาจนถึงจุดจุดนี้ก็คือโกคูเนี่ยไม่ถึงกับว่าเป็นพ่อที่ แย่ขนาดหนักนะฮะมันก็เป็นพ่อที่แย่จริงๆนั่นแหละแต่ก็เวลาช่วงที่เขาแบบฉายแสงปกป้องครอบครัวมันก็มีเวลาที่ทำตัวแบบสมกับเป็นคุณพ่อก็มียังจำได้ใช่ไหมฮะตอนที่โกคูเนี่ยจะ warp เอาเซลล์ไประเบิดที่ดาวของไคโอชินก็คือถึงแม้ว่าการกระทำฟังจากช่วงหลังเนี่ยคือมันก็เละมากอ่ะคือแย่มากคือไคโอชินเอ้ยไคโออ่ะท่านไคโอไม่ใช่ท่านไคโอชินนะขอโทษด้วยคือท่านไคโอเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลย ว่ามันมาระเบิดแล้วตูก็ตายคาบ้านเออเป็นผมผมก็โกรธแหละแต่ก็เข้าใจว่ากู้โลกแหละฮะแต่ก่อนจะไปโอเคเราย้อนกลับมาก่อนจะไปคือมีพูดว่าพ่อภูมิใจในตัวลูกนะโกฮังอะไรเงี้ยเป็นคำพูดที่ดีมากสำหรับคุณพ่อคนหนึ่งนะฮะคืออันนี้เพิ่มแต้มให้โกคูได้เลยแล้วก็โกคูมีดีอีกจุดหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่ไม่บังคับความฝันลูกนะฮะคือจริงๆอ่ะโกคูนะอยากจะให้โกฮังอ่ะเดินตามรอยเขาก็คือเป็นนักรบนะฮะแต่ขอถามหน่อยถ้าหากเดินตามรอยเองแล้วใครจะหาเงินเลี้ยงครอบครัวใช่ไหมแล้วทีนี้โกฮังก็บอกเขาไม่อยากจะเป็นนักรบเว้ยเขาอยากเป็นนักวิชาการเออซึ่งโกคูไม่ขัดฮะเขาไม่แย้งอะไรเลยเขาก็ภูมิใจที่โกฮังจะเป็นแบบนั้นคือสนับสนุนแหละ ซึ่งจุดเนี้ยในเรื่องความเป็นจริงในโลกความเป็นจริงอ่ะถามหน่อยว่ามีครอบครัวคนไหนบ้างฮะที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะปล่อยเราทำตามความฝันโดยที่ไม่ทำตามค่านิยมของสังคมฮะคือผมเป็นคนนึงแล้วนะฮะที่แบบมันไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าผมก็ทำตามความฝันของตัวเองยากนะลองสมัยก่อนสักประมาณยี่สิบปีก่อนนะฮะหรือยี่สิบกว่าปีก่อนลองพูดได้ว่าผมอยากจะเป็น หารายได้จากการเล่นเกมอย่างเงี้ยใครเขาจะเชื่อผมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เออจนกระทั่งแบบ YouTube มาเริ่มดังพี่เอกพี่เบอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าเออการเล่นเกมอะไรมันวิเศษยิ่งกว่าการเล่นธรรมดาแต่มันก็ไม่มีใครสนับสนุนผมอยู่ดีฮะโอ้แล้วผมลองคิดภาพโดยเฉพาะแบบครอบครัวที่แบบว่า พ่อแม่เนี่ยบังคับให้ลูกอยากจะเป็นนู่นอยากจะเป็นนี่โดยที่แบบลูกไม่ได้อยากจะเป็นนะฮะ อืมมันเป็นอะไรที่แย่มากมันเป็นความทรงจำวัยเด็กที่แบบมันมันมันแก้ไม่ได้แล้วฮะมันทำได้แค่แค่จำแล้วมาหาทางแก้ตอนโตแค่นั้นแหละซึ่งโกคูเนี่ยไม่ได้ฝากความรู้สึกแย่นั้นให้โกฮังเลยอันนี้เพิ่มแต้มให้อีกนะเออนั่นแหละก็ถือว่าโดยรวมนะถ้าหากลบกลบหนี้ทั้งหมดการกระทำแย่ๆกับการกระทำดีๆนะฮะ พอแบบคิดดูดีๆแล้วถึงแม้ว่าการกระทำแย่ๆเนี่ยมันก็ยังเกินดีอยู่นะ <laughs> มันยังเกินดีอยู่หน่อยๆแต่ก็ไม่ไม่ไม่ว่าไม่ว่ามันยังโอเคอยู่ก็คือทุกคนมีฟลอร์มีจุดตำหนิกันหมดแหละเอออย่างโกคูเขาก็มีไม่เป็นไรก็คือไม่ได้เลวมากสรุปก็คือเขาไม่ใช่คุณพ่อที่เลวนะฮะเขาเป็นพ่อธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่แค่ยังไม่เข้าใจวิธีการเลี้ยงลูกสักเท่าไหร่แค่นั้นเองสรุปได้แล้วนะฮะถ้างั้นก็สำหรับ part นี้พอแค่นี้แหละฮะเดี๋ยวเราค่อยเอาไว้มาต่อกัน part หน้าละกันสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ